ini apa malam tu sesuatu mana mata kiri ada, mana apa tata kerja so buat pelukan dia tak ada kerja lagi, sudah su, kita sudah terlalu su bela. kau ada, nak saya abdi apa sesuatu nak kira lelaki kau tu tu luar sesuatu sesuatu mana, nak ada, ada tau pun ada ทลุระโดนวันนอเวนิเาตอบเเหรอนะเฮ้ยเฮ้ยวะไปเจอทีว่มาตาเดวเมาเดวเวอร์มีเหตุทุกชุดเยนับเดวเวอนนะที่เจนะตัเราเขาก็จะไกันละเอาไว้ละเมซูรี่ะเข้าไปบัสโว่กมาบัสโวเฮ้ยวะเอาไว้ยิ่งแมเอละ

ชิมกัว่เด้วมยนเออกรานีกรานีเอ่อสวกรดาเอ่่เอาวเอ่อตอนนาไเยร้มแล้วเพรว่ดเกอเาสาตาถไคิสาลิโซคเปตต่อากลโอว์กล

แล้วก็จับข่ายหลักเป็นเม่กวตัดาคือเสาแมล้อโอนดอตีนี้ตบล้ออัมาลูกตดท่าก็หนักจี๊ดจี๊ดตะวันก็นักหลกแบบนี้ย็จะไปเช็ครีพตทาวก็คียวอรวันหลอกแบบชีวิตนี้าวกตะวันย่างลอกแบบนั้น

เราแตมาลู่มไปเนี่ยราตัพับพายอะต่นีย้าเวตาเกลเาต้ตาบเมเการามาลุ่เนีดาเขมหาตเวตาเกลดเขเขเสนเนีอเวขสุตูมิฟูแล้วนี่ยเข็เขสเนี่ยตัวกคือตาคือบเลเอ่มาลุ่มกับเยตกเกล็ดาแล้ว กับว่าตาคือสาบว่าตามารถบายไงเนาะเนาะเออสิสว่าคือละติดแฮดบายไงเนเนาะถึงเกเกจบอ่ะเอ่อตัสลุแล้วตากว่าขุอเวที่ขอให้นอกแบบและตัสลุบายเนละถึงเกจบแล้วสิตากว่ากูเนาะเออสิ အာလန်သာကောဘုနာတောကေ uh ာကတောတလေတာနဘရှိသဝရှိကပ်တလေပတ္တဘာသလသနပမာတိမကောတတေဖာဆိုင်နေနအဝဲဒီအဒီဆိုင်ောကလပိသဇိဝဒါတောအဝိဒီပမိယောပမမကောတတုကန်ရောသိုနေနလကမနကောတသုညာဒိုထာအထပတ္တဘာသလသဒိုထာအထ lah kita matuk aku nak ni kita ketuk sesuah ni kita ketuk tu loh lah kita raken loh nak terlalu mah ya semua na sebegini kita cakap pada tahun lima ratus seisi wajib. ah buat lebih banyak, ah tak buat lebih banyak kita tahu prosesnya lawan. dah buat lah terimalu hello call lawan je le cukup